สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมวันนี้ แหมอดใจไม่ได้ครับ ต้องมาแกะกล่อง เอ้ยไม่แกะกล่องแกะซองดีกว่า รายการนี้นะครับเป็นรายการกองกฐินของเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ที่เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกฐินกองกฐิน อันนี้ผม ทำบุญกับทางวัดนะครับ ทางคณะกรรมการวัดนะครับ เป็นคุณป๋องเนี่ยเขาจะทำเป็น ชุดกฐินไว้นะครับ จะได้หนังสือกับเหรียญนะครับ ต้องจองนะอันนี้จอง อันนี้ผมมาแบ่งปันให้เพื่อนๆชมแล้วกัน นะครับ ขอแกะเลย
Sorry ass DJ.
โอเคครับเพื่อนๆครับ ผมซื้อมาเกาะสองกองกฐิน ผมได้หนังสือสองเล่มเห็นไหมครับสองเล่ม สวยงามนะครับ หนังสือสองเล่มสวยงาม นะครับ สวยงามมาก หนังสือรวมวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ สายคุณป๋องสุพรรณ และก็ สองเหรียญ สององค์ที่ยังไม่แกะซีลนะครับ ยังไม่แกะซีล นะครับ เราก็มาดูกันว่าจริงๆแล้วเขาบอกเป็นชนวนครับ มหาชนวนก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราทำร่วมทำบุญอยู่แล้วครับ ซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับ โอเค สวยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาดูก็ลองเข้ามาดูนะครับ ผมก็จะเช็คพระด้วยกัน โอเคครับ เข้ามาชมครับ มาครับเพื่อนๆครับ มาครับ ได้มา2เหรียญครับ2กองกฐินนะครับ ก็คือจะเป็นซีลยังไม่แกะนะครับ ซีลยังไม่แกะแบบนี้แหละ นะครับ แบบเจริญพรล่างเนี่ย เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผม เห็นไหมครับ กองบุญ เนื้อมหาชนวนนะครับ เรามาแกะดูกันครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเราทำบุญมาแล้วนะครับ เราตั้งใจทำบุญอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องได้เนื้ออะไร เดี๋ยวแกะเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บางท่านที่น่าจะได้เหมือนกันหลายท่านอยู่นะครับผม อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ผม โอเคนะครับ ได้เป็นพิมพ์ป้องอ้อยนะเพื่อนๆนะ วันนี้ผมไม่มีกล้องมานะ กล้องลืมไว้ไหนก็ไม่รู้ ให้ดูกัน เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เห็นไหมครับ มชครับ มหาชนวน ครับ มชมหาชนวนนะครับ สวยมากเลย พิมพ์ป้องอ้อย มีเลขโค้ดด้วยนะ 2236 นะครับ ตรงนี้ นครสวรรค์มีรอเรือนะครับ พิมพ์ที่1พิมพ์ป๊อกอ้อยนะครับ สวยครับ สวย ชอบครับ ผมชอบแบบนี้คลาสสิกดี นะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายครับ เรา กองบุญนะครับ เนื้อมหาชนวน อีกเหรียญที่2ครับ เห็นเขาบอกว่า ไม่ใช่มีเฉพาะมหาชนวนนะมีเซอร์ไพรส์ด้วยไม่เป็นไรเราก็ได้มหาชนวนเช่นกัน เหรียญที่2ก็เป็นมหาชนวนครับ สวยเลยอุ้ยเข้มขลังครับดูคลาสสิกมากเลยครับ ชอบมากเลยครับเหรียญแบบนี้นะครับ นะเพื่อนๆดู สองเหรียญมหาชนวน เดี๋ยววันหลังผมจะพาส่องกล้องดูนะครับ อันนี้ก็ชัดแล้วครับชัดมากเลย อุ๊ย เลขสวยอะครับ2229ครับโอ้ยเฮ้ย อันนี้ บล็อกนครสวรรค์มีรอเรือ โอเคครับ เราได้มา2กอง สวยทุกเหรียญครับสวยทุกเหรียญนะครับ ท่านที่ชื่นชอบแล้วก็ เขาเรียกว่า ชื่นชอบที่จะ สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีความศรัทธาด้วยอย่างเงี้ยครับ พลาดไม่ได้นะครับเหรียญแบบนี้สวย อันนี้ขอเก็บนะครับผมขอเก็บเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัว นะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับ